0345ครับ 0345 เที่ยวไหนขึ้นยัง มาถืออีกแล้ว อยู่ไหนครับ
ท่านสจมามอบด้วยนะครับ
นี่อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะจับรางวัลนะครับ
03451
เอานับนับนับ
452มีไหมครับ
อุ๋งอิ๋งจะมาจับรางวัลจักรยานรู้สึกเป็นมีทองนะให้อุ๋งอิ๋งจับเป็นรางวัลทองนะครับ
452 นับ2มาบ่ครับแน่นบ่ครับนี่ อ่ะ
เปิดโทรศัพท์เบิ้งเปิดโทรศัพท์เบิ้ง
3 หมดเวลา อ่ะให้สจแบงค์อ่ะเอาตัวนี้นี่อ่ะ เอาสิออกบนออกอีกนิดบ่ดีรางวัลสีเขียวเนี่ย สจหนุ่มรูปรอวันนี้ได้หรือยัง
เปิดโทรศัพท์ไปเด้อพี่น้องเด้อสิได้ซองเบิ่งง่ายๆ
ยังเลยยังอยู่ยศสว่าง
จะอยู่จนกว่าจะได้คู่กลับบ้านนะครับคืนนี้อยู่ด้วยกันนะครับผม
อีหลีตีเธอ2975ครับ2975ว้าย มีไหมครับนี่
2975อยู่ว่า
2975ครับ
บอยู่สารสิทธิ์ไหนนะหนึ่ง
ยกนี่คืออย่างครับนี่
สอง สามสารสิทธิ์
โอ้สละสิทธิ์คนก็เฮเลย
มาอยู่บ้างโทษ
เอาม
เดี๋ยวลีงทางนี้เลยโบจักรยาน
ใส่นอ2975
มาแล้ว
2975 ครับ
ได้แล้วได้ผู้โชคดี
ครับส่งเมียมาด้วย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาข้างๆนี่ก็ได้ครับ
อันไหนอีกอย่างหนึ่งจักรยาน
อย่าให้สจแบงค์ขี่ไปเลย ขี่ไปส่งเขา
สอเจ้าแบ่งมีคู่กับ
เนี่ยอายมาจากไสนี่
ตอนนี้แหละ ได้สองล้อ
มาจากราศีพุ่นป้าดขี่กลับบ้านเลยเด้อ
ถ่ายภาพหน่อยครับถ่ายภาพหน่อยครับเก็บภาพหนึ่งสอง
อุ๋งอิ๋งวันนี้สวยมากนะท่านผู้ชมนะใส่ชุด
2
สามแช
สีส้มรองเท้าบูท
3 โอ
ร์
สีขาวนะ
้
ผู้โชคดีได้รับจักรยานกลับไปแล้ว
ไฟ
ได้จักรยานไปแล้ว
ครับผมโอ้มาจากราศีจักรยานสีชมพู
ครับผมให้ท่านผู้ใหญ่ธรรมรงค์ขมิ้นแก้วเป็นคนจับ
ให้พี่
อ๋อพี่แอมแอมจับ
แอม
โอเคครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ
ครับผม
เอาเลยครับเลยครับเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้ยหมอลำคำแพงพันล็อกเมืองฟ้า
พี่น้องอยากเบิ่งหมอลำแล้ว
ตื่นเต้นหลาย โดดเวทีซะเนาะ
อุ๋งอิ๋งจะจับทองนะครับท่านผู้ชม
เอา
มานี่ผมประกาศเอง
ประกาศว่า
โอ้ยเห็นหงบ่เห็นหงสีแต่น้อย
หมายเลข จักรยานสีชมพูเนาะ
หมายเลขที่ออก0014
0014
0014ครับ
0014
เอาอันท่านผู้ใหญ่ยืนยันนะครับ0014
นี่ดิ
แมนบ่
เพิ่นมาแต่สายอะไรเดี๋ยวเพิ่นมาแต่สาย บ่หันมาจากราศี
มาจาก
นี่
ราศีบ่
ย่าเอ้ยมาจากย่าหยังล่าหยัง
เบิ่งกัน
มันสำโรงน้อยหัวสร้าง
โอ้แฟนครับ
แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง
แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงนะนี่
แฟนคลับองค์หญิง
ไหนเมื่อกี้ครับ
สมควรเสียดาย0014เอาครับ
ลงนี้เลยเนาะ
เอาให้รูปเนี่ย2
อ้าว
3 1 แชร์
ยกลงเลยหน้าเวทีเลยยกลงหน้าเวทีเลยครับ
โอ้ยสีชมพูอองตองเนาะ
ครับผมออกอีกแล้ว
ยายได้นะครับยายได้
โอ้โห ครับต่อไปรางวัลใหญ่
ทอง
เธอ
ทอง
อุ้ง
ทองครั้งนั้น
ทองนี่ก็เป็นทอง โอ้วันนี้อุ้งอิงโชคดีจริงๆนะ
ให้ลูกสาวคอยจับให้ลูกสาวคอยจับ ให้ลูกสาวคอย
คนครับ
ตัวแทน แม่ฮันนี่สีอีสาน
จับเลย
เอาสาธุเด้อแม่ฮันนี่เสกมา3 2 1จวด
ไผ่มีแน่ตอนนี้
มานี่ไม่ให้พ่อนี่
โอ้โห
หมายเลขที่ออก้
ขึ นต้นด้วย เห็นหงวะ
120 บาท
เปล่าครับพี่น้องจะฟังล่ำ
ก็จะซุกหลังเลยทีละห่วย315
ฮะ
ยืนยัน แมนบอ
1315
1315
1315 ครับ
เอาผู้หญิงประกาศ
เด็กยัง
1315 1
1315
พอไป2รางวัลนะครับ ไม่มีผ่านเลยนะ ครับ ไม่มีผ่านเลยเนาะ
1315นับ1 1315นับ2 1315นับ3
3ผ่านไปนะครับ
สลับสิทธิ์นะครับ
เอาไว้เลยนะครับพลาสิทธิ์
ทิมไปโลดอันนั้น
เหลืออีกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ
ทิมไปเลยทิมไปเลยอันนั้น
ครับผม
ครับผม
ห้างทองเยาวราช มา
เนื่องจากว่า
คนจับคนลูกคน
เป็นรางวัลทองคำนะครับ
เอาอ่านเบิ่ง เด็กหยัง
เบิ้ง
ฮะ
ให้น้องวิ่งประกาศ
3447ค่ะ
3447ครับ อยู่บ่เร็วๆเร็วๆสิได้ฟังหมอลำ
ขับเร็ว
นับหนึ่ง
หาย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 
ยกมือขวามาเลยครับนับสอง
หาย
ยกมือไหนโอ้มาพุ่น
มาจากสาย
รางวัลทองคำนะครับ
แม่นแล้ว เสียดายเด้ขอบ่ได้เอาบัตรมาใส่หนี
มาได้แล้วผู้โชคดี
นับสามแล้วบ่
แม่นบ่เบิ่งดีๆนะครับอาจารย์บุญหลาย
ท้ายละเมื่อกี้
ดูก่อนนะครับดูก่อนนะ
พี่บัตร ดูบัตรด้วยนะฮะ3447มาจากไสครับ หอยทับท่าน ตรงนี้ตรงนี้น้องๆมานี่นี่ปีนขึ้นมานี่บ้างนี่ปีนได้บ่ เอา1 2 3มาหาผู้สาวให้ปีนบ่ได้
รับทอง
รับทองเลยนะครับ
สั่งภาพไทยให้แนเดอร์ส่งให้ผมแนเดอร์ครับชัยยานารุ่งเรืองศิลป์ไทยให้แน่
ครับผ
ส่งมาให้แนเดอร์
ม
บุญหลายขันติวงศ์ก็ได้
โอ้ย
สมหมายน้อยพรพิสัยก็ได้ส่งมาให้แน่
ครับผมมาหน้าเวทีหน้าฮะถ่ายรูปกับคณะกรรมการ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านได้รับทอง1 กิโลบอก
ครับผม ปาด เกิดกระบวนไซเฝ้าแห้งเนาะมาจากหวยทับท่านบ้านไหนครับ บ้านไหน บ้านไหน ตำบลปราสาทครับอ้าว
เตือนเจนหลาย ได้รับทอง1 กิโล <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้วจับรางวัลต่อไป
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องเขาเสด็จฝ่าฟังล่ำ
ได้รางวัลนะครับเป็นทองคำนะครับโชคดีมากนะครับ
เอาฝากฟังล่ำเนาะพี่น้องอยู่น้ำกันซอดแจ้งเด้อมื้อนี้เด้
ครับผม
ซื้อบัตร 120
อ
องค์หญิงเสด็จฝ่าเต้ย
บาทได้รางวัล ทองคำนะครับ
เสด็จคุ้มค่า
แมนครับ เอาดีๆเด้อวันนี้ รางวัลสุดท้ายงวดวันที่17หรือเปล่า
มานี่มหาพรนี่
0437 ค่ะ
อีกแล้วเมื่อกี้มียังไง
0437ครับ
ประมาณ47
0437
0437ครับ
มื่อนี้มา
ได้รับรางวัล
0437
37
ทองคำ
มีบ่นี่ หาย
เร็วเร็วใครนับเร็วท่าไหน
อยู่สายหมอนเองเธอ
มาแล้วครับ
ผู้ชายอีกแล้วคือรอแท้เธอ
เอามีมาอีกแล้วผู้ชายอีกแล้ว
คือคล้ายๆฝรั่งสิงห์ของเขาเนี่ย
ปาด
โอ้มาเลยครับ
ตำรวจวันนี้ โอ้โห มานี่เบิ้งมาปีนมาเบิ้งนี่ตำรวจนี่มานี่เบิ้ง
กระโดดขึ้นมาเลย
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดขึ้นมาฮะ ปาดตำรวจสพโอ้ยใจเย็นๆโอ้ย
มา
เจ้ามันอยู่
กำนันกำ
หายเมื่อกี้หาย
ขอเชิญท่าน
เมื่อกี้เนี่ยอยู่
สจ มอบ นี่อยู่น้ำไอ้นี่
อ้าว ถือกันบ่
0437ถูกต้องไหม
0437 บางหัน47วันนี้37 เอา
ถูกต้องอ้าวกำแพงขยับมาเดี๋ยวให้ท่านสจเป็นสักขีพยาน
ปาด ครับผม
มอบทองคำ1 กิโล
ตำรวจนมรูปรอมาจากไสนอกจาก
เอากล่องน้ำแนนเลขามาถ่ายรูปบ่ล่ะ
ราศี มาจากไสนะ
ครับสีสไลด์ ราศีสไลด์บ้านหยังครับ
ราศีเด็ด2 รางวัลบ้านไหนครับ
บ้านบอกฟ้าครับ โอ้ตำบลด่านแมนบ่
ครับผม
อ๋อจิกสังทองเนาะ
สีสังทองขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอให้มีความสุข
ไป
ครับขอบคุณท่านสจครับผม
ในการสร้างร่ำด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ของผมก็แจกทองคือกันครับกุญแจทองครับ